สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอาทิตญา ศรีหมื่น จากภาควิชาจิตวิทยา คณะสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร วันนี้เราจะมาพูดในเรื่อง คุณรู้จักความคาดหวังและความผิดหวังดีพอหรือไม่ค่ะ ความคาดหวังหมายถึงสิ่งที่เราเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นในอนาคต และอาจจะเป็นตัวกำหนดพฤติกรรมในปัจจุบัน เพื่อนำไปสู่ผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นได้ค่ะ แต่เราก็ไม่อาจคาดเดาได้ว่าสิ่งที่เราคิดมันจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า และถ้าหากความคาดหวังที่เราคิดไม่เกิดขึ้นตรงกับความเป็นจริง สิ่งนั้นอาจจะเรียกว่าความผิดหวังค่ะ โดยความคาดหวังที่มีมากเกินไปมักไม่เหมาะสมสำหรับการใช้ชีวิต เนื่องจากอาจจะทำให้เราเกิดความเครียด ความกดดัน และความวิตกกังวลต่อผลลัพธ์ที่จะตามมาได้ค่ะ โดยเมื่อเราได้รับความผิดหวังอาจจะทำให้เราเกิดความสงสัย ความโกรธต่อผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น และอารมณ์ทางลบอีกมากมาย หากเรามีความคาดหวังที่ต่ำมากเกินไป เราอาจจะไม่มีแรงจูงใจในการทำสิ่งใหม่ๆ หรือเจอสิ่งต่างๆ นอกเหนือจากที่เป็นอยู่ค่ะ โดยเราสามารถรับมือกับความคาดหวังและความผิดหวังไม่ให้ส่งผลเสียต่อเราได้ดังนี้
วิธีรับมือกับความคาดหวัง
1. ตระหนักถึงความคาดหวัง ให้ถามตัวเองว่าเรากำลังคาดหวังอะไรอยู่ ความคาดหวังเหล่านี้มาจากไหน และใช่ความคาดหวังของเราจริง ๆ หรือเปล่า
2. อย่านำตนเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น และขอบคุณตัวเอง เมื่อเราเห็นคนอื่นมีสิ่งที่ตัวเราไม่มี ไม่ว่าจากในชีวิตหรือบนโลกโซเชียล อย่านำตนเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น เนื่องจากทุกคนมีตัวตนของตัวเอง และขอบคุณตัวเองอยู่เสมอ แม้จะเป็นสิ่งเล็กๆก็ตาม 3. อย่าคาดหวังกับบุคคลอื่น เราไม่สามารถคาดหวังให้คนอื่นทำตาม หรือเป็นแบบที่เราคิดได้ เนื่องจากทุกคนมีสิทธิของตนเอง และหากเราไปคาดหวังกับคนอื่นจนมากเกินไป อาจส่งผลเสียทั้งตัวเราเองและคนที่เราคาดหวังได้ 4. ยอมรับอารมณ์ของตนเอง อย่าพยายามเอาชนะตัวเอง เพราะความรู้สึกผิดหวัง เนื่องจากการเอาชนะตนเองอาจสร้างความคาดหวังครั้งใหม่ที่มากกว่าเดิม จนทำให้ตนเองเกิดความเครียด วิตกกังวลต่อผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นได้
วิธีรับมือกับความผิดหวัง
1. ยอมรับความรู้สึกและทำความเข้าใจ เมื่อเรารับรู้ว่าเรากำลังผิดหวังจากผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น หรือเกิดความรู้สึกด้านลบ การยอมรับและทำความเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น จะช่วยให้เราก้าวผ่านความรู้สึกเหล่านั้นได้อย่างดี 2. ระบายความรู้สึกในใจ เมื่อเรารู้สึกผิดหวัง มักจะมีอารมณ์ด้านลบตามมาไม่มากก็น้อย เราต้องรู้จักระบายความรู้สึกเหล่านั้นออกมา อาจจะเป็นการพูดคุยหรือบอกเล่าเหตุการณ์ที่เจอกับเพื่อน ครอบครัว หรือแม้แต่การคุยกับนักจิตวิทยา 3. การรู้จัก การเข้าใจ และการยอมรับในตนเอง เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยให้เราผ่านความรู้สึกด้านลบที่เกิดขึ้นได้ เนื่องจากเมื่อเราได้รับความผิดหวัง เราอาจตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมเราถึงทำตามที่คาดหวังไม่ได้ ซึ่งวิธีนี้จะช่วยขจัดความรู้สึกเหล่านี้ลงได้ 4. ให้เวลากับตัวเอง การให้เวลาตัวเองในการยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ต้องรีบร้อนที่จะเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง หากรีบร้อนจนเกินไป ความผิดหวังจากครั้งก่อนอาจทำให้เราเกิดความวิตกกังวล หรือคิดลบต่อผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นได้ 5. ปรับความคาดหวังให้ใกล้เคียงกับความเป็นจริง เมื่อเราได้รับความผิดหวัง เราควรกลับมาดูตัวเองว่าเราเข้มงวดเกินไปหรือไม่ หรือให้เวลากับมันน้อยจนเกินไปหรือเปล่า จนทำให้ไม่สามารถเป็นจริงได้
การรับมือกับความคาดหวังและความผิดหวังมีเพียงไม่กี่ข้อ ดิฉันเชื่อว่าคุณสามารถทำได้แน่นอนค่ะ